สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะ ก็เป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการเตือนอะไรกับคุณในเดือนนี้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน โดยดวงตรงนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย ดูได้ทุกราศีเลย แต่หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวง random ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นอาจจะตรงกับบางท่านนะคะ ไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงเลย แล้วแต่ว่าดวงตรงนี้คลิปนี้จะถูกจริตกับท่านใดนะคะอ่ะทีนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะอ่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หมอเจี๊ยบขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ว่าคุณเป็นใคร นะ เป็นคนลัคนาราศีอะไรนะคะ ตรงนี้ ถ้าพลังงานตรงนี้ตรงนะคะ เราก็ไปกันต่อ ถ้าไม่ตรงก็ฟังเพลินๆได้นะทุกคน โอเค พลังงานของคุณนะคะ ใบแรก เรามาดูกัน โอ้ ใบแรกตรงนี้นะคะ แปดดาบนะ แปดดาบนี้นะคะ หนึ่ง ช่วงนี้มีเรื่องของปัญหาเข้ามานะคะ ตรงนี้ คุณกำลังเจอกับสถานการณ์ที่มีแต่ปัญหาเข้ามาร่ายล้อมนะคะ นะ แล้วก็ปัญหานี้นะคะ เป็นไปได้ทั้งมันเป็นปัญหาจริงๆกับปัญหาที่แบบคุณใช้ความคิดของคุณตีกรอบคุณเอาไว้นะคะ บางคนบางท่านนะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมปัญหาเนี่ย ฉันหาทางออกไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้หาทางออกไม่ได้ หาทางแก้ไขไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันมีทางออก มันมีทางแก้ไขนะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าหากปัญหาตรงนี้เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แม่หมอว่าคุณก็อยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่แบบ คุณรู้สึกว่ามันอึดอัด รู้สึกว่ามันแบบ อึดอัดกดดันนะคะ ไปต่อก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้อะในความสัมพันธ์นี้ นะคะอ่ะทีนี้ ใบต่อมา โอ้ สิบไม้เท้า สิบไม้เท้านี้นะคะ ช่วงนี้บางคนบางท่านนะนะทำงานเยอะ ทำงานหนัก โฟกัสเรื่องงานนะคะ บางคนบางท่านคือแบบ มีเรื่องของภาระนะคะ มีเรื่องครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยต้องทำงานหนัก ทำงานเยอะนะคะ ตรงนี้อ่ะ และแม่หมอว่าช่วงนี้นะคะ คุณก็รู้สึกเหนื่อยด้วยนะทุกคน อ่า The Magician นะคะ The Magician นี่นะนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่ครบเครื่องคนหนึ่งนะ เห็นไหมทุกคน มีทั้งไม้เท้า มีทั้งเหรียญ มีทั้งถ้วย มีทั้งดาบ คุณมีครบทุกอย่างเลยอะนะคะ ตรงนี้ บางคนบางท่านนะ ก็เป็นคนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ด้วยนะคะ อ่า ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยตรงนี้นะ บางคนบางท่านนะคะ ช่วงนี้นะ อารมณ์แบบหม่นๆ หมองๆ เศร้าๆนะคะ มีเรื่องของ นะ ความเศร้านะคะ ซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนบางท่านคือยังตัดจากความรู้สึกเก่าๆไม่ได้นะคะ ยังมีความห่วงหาอาลัยอาวรณ์นึกถึงอดีตนะ ยังเสียดายในสิ่งที่ได้สูญเสียไปแล้วอะทุกคนนะ แต่ที่จริงอะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะใบนี้ นะคะ คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ห้าถ้วยเนี่ย แต่ อ่า เหมือนว่าคุณอะยังอาลัยอาวรณ์ถึงอะไรก็ตามอะที่คุณสูญเสียไปนะคะ จนไม่ได้สังเกตรอบตัวเลยนะคะ เรา เราไม่ได้มองรอบตัวเลยอะว่าเรายังเหลืออะไรอยู่ นะคะ ตรงนี้อะ ทีนี้มาดูต่อ หาเจอ Hierophant นะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ เจอ Hierophant นี้นะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณอะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระชอบปฏิบัติธรรมนะ ชอบนั่งสมาธิ นะ บางคนคือช่วงนี้ก็เข้าวัดเข้าวานะคะ ฟังธรรม นะ หรือไม่ก็ อ่า หาที่พึ่งทางใจนะคะ ตรงนี้นะ มีปัญหาอะไรก็พยายามที่จะหาที่พึ่งทางใจนะคะ ตรงนี้ อ่า หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนี้นะ หนึ่ง บางคนบางท่านนะคะ นะ ช่วงนี้มีความรู้สึกชอบใครหรือเปล่านะคะ ไปชอบใคร ไปมีความรู้สึกดีๆให้ใคร หรือบางคนบางท่านนะคะ ช่วงนี้กำลังเยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วคุณหันมารักตัวเอง หันมาดูแลตัวเองแล้ว อาเด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ คุณอาจจะคบกับคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ คนที่แบบ นะ คนที่มีความสัมพันธ์กับคุณ คนที่เขาอาจจะเป็นแฟนคุณนะ หรือคนในอดีตก็ได้อะนะ คุณอาจจะเคยคบกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคะ ตรงนี้ อืม หรือไม่ช่วงนี้นะคะ บางคนบางท่านก็โฟกัสอยู่ที่เรื่องเงินเรื่องทอง อา หกถ้วย หกถ้วยนี้นะคะ หนึ่ง นะ แม่หมอว่าคุณอาจจะได้กลับไปที่เก่าๆนะคะ กลับไปที่เก่าๆที่คุณเคยไปแล้ว หรือไม่คนเก่าๆก็จะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณนะคะ ถ้าไม่เกี่ยวกับคนเก่าวนเวียนกลับมาเลยเนี่ย แม่หมอว่าก็เป็นไปได้ว่าคุณอะนะคะ เป็นที่คุณเลยนะว่าคุณคิดถึงสิ่งเก่าๆนะคะ ตรงนี้ คิดถึงสิ่งเก่าๆ คิดถึงคนเก่าๆนะคะ ยังมีความห่วงหา ยังมีความอาลัยอาวรณ์ ณ ตรงนี้ <coughs> พลังงานของคุณตรงนี้นะคะ อ่า แม่หมอบอกเลยว่าแบบ พลังงานช่วงแรกที่มันออกมา แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้สึกหนักหนาสาหัสนะคะตรงนี้นะ พลังงานของคุณนะคะ ช่วงแรกที่มันออกมา มันทำให้รู้สึกว่าคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักหนาสาหัสกับสิ่งที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นะคะ บางทีเนี่ยนะ ตอนนี้ชีวิตของคุณคุณอาจจะไม่รู้ว่าควรจะเดินไปทางไหนด้วยซ้ำนะ บางคนบางท่านคือแบบ อืม มีแต่ปัญหาเข้ามา ปัญหารายล้อมนะคะ หมดเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องนี้นะ จนบางทีก็รู้สึกว่าโอ้ไม่รู้จะเดินไปทางไหนดี ไม่รู้จะทำยังไง บางคนบางท่านนะคะ ก็แบบ ก็ยังก้าวไปข้างหน้าไม่ได้อะทุกคนนะตรงนี้ยังก้าวไปข้างหน้าไม่ได้นะคะ ยังห่วงหาอาลัยอาวรณ์ถึงอะไรก็ตามที่คุณได้สูญเสียไปแล้ว บางคนบางท่านคิดถึงคนเก่านะคิดถึงคนที่แบบ มีการจากลา มีการแยกย้ายกันไปเติบโตหรือมีการเลิกกันนะ คุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะที่แม่หมอเห็น เพราะว่ามันยังมีพลังงานของความห่วงหาอาทรแต่ว่าในพลังงานทั้งหมดของคุณนะคะ มันก็ยังมีส่วนที่แบบคุณพยายามที่จะดีขึ้นด้วยนะ แม่หมอว่าคุณเป็นคนดีนะคะ ตรงนี้ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ คุณสามารถก้าวต่อไปได้นะคะนะ เพียงแต่ว่าแบบ คุณอาจจะต้องหาที่พึ่งทางใจนิดนึง บางทีนะคะ ตรงนี้นะแบบถ้าเราจมอยู่กับความเศร้า จมอยู่กับเรื่องในอดีตนะคะ เราก็จะไม่ก้าวไปข้างหน้านะ อย่างที่แม่หมอเห็นอะพลังงานของคุณอะมันยังมีความ ยังมีความจมอยู่กับสิ่งที่มันเสียไปแล้วอะทุกคนนะคะ นะ มันยังจมกับสิ่งที่มันเสียไปแล้ว แต่แม่หมอว่าคุณก็พยายามนะนะมันก็มีพลังงานดีๆด้วยอะนะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรก็ตามที่คุณมองไม่เห็นอะนะคะ พยายามที่จะดึงคุณออกมาจากจุดๆนั้น นะ แม่หมอว่าคุณอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมทั้งมีทั้ง Hierophant นะคะ แล้วก็มี The Magician นะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา มีสิ่งดีๆรักษานะคะ แม่หมอบอกเลยนะตรงนี้อะพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนวันพุธได้นะ เป็นคนลัคนาราศีพฤษภ ธาตุดินกันพฤษภมังกรอะนะคะ พลังงานของคุณ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการเตือนอะไรคุณในเดือนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการเตือนอะไรคุณในเดือนนี้ นะคะ ใบแรก นะคะทุกคนโอ้ราชาถือถ้วยนะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอ่ะ อืมราชาถือถ้วยนี้นะคะ นะ เดี๋ยวขอดูอีกใบก่อนนะทุกคน อาจะฟูนะคะตรงนี้อืม นะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะเตือนคุณอะนะทุกคนหนึ่ง ถ้าช่วงนี้มีคน เข้ามาชอบนะคะ เข้ามาจีบคุณ นะคะ หรือเข้าหาคุณก็ตามนะตรงนี้ นะคะ ขอให้คุณแบบ ดูให้ดีๆนะทุกคนนะ ดูให้ดีๆว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเข้ามาจริงใจกับเราหรือเปล่า หรือเขาเข้ามาแค่เล่นๆหัวๆนะคะ ตรงนี้อ่ะ แล้วคุณก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ ถ้ามีแผนเกี่ยวกับการไปเที่ยวนะ การเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางทางน้ำนะเอาไว้ด้วยนะคะ หรือบางคนบางท่านถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับการ วางแผนไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็เป็นเรื่องของอ่า การตัดสินใจนะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีนะ คุณมองโลกในแง่ดีนะ แบบคิดดี คิดบวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนบางทีแบบบางทีก็ไม่รอบคอบนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณคือขอให้คุณรอบคอบนิดนึงนะ ทำอะไรก็ให้มีความระมัดระวังด้วย นะคะ ตรงนี้ อืม อัศวินถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แม่หมอบอกเลยนะคะว่านี่นะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ นะ เรื่องการเดินทางเรื่องรถ อ่า หรือถ้าเป็นการเดินทางทางน้ำก็ระวังนิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็ระวังเรื่องของความใจร้อนด้วยนะคะ อย่าใจร้อนนะ อย่าประมาทนะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เอามาดูต่อ อ่า ราชินีถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม อาเจอ Hermit ลัคนาราศีกัน นะคะอ่า แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ บางคนบางท่านนะคือนะคะ ยังแบบ ยังมีความแบบ เศร้าๆซึมๆ ยังมีความนะคะยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างนะ แม่หมอว่าคุณ คุณพยายามที่จะนะ พยายามที่จะหาอะไรดีๆนะคะ มองมุมบวก มองอะไรที่มันดีๆ หรือไปในส-สถานที่ที่มันดีๆอ่ะ ที่มันฮีลจิตใจคุณนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาตินะ ไป เข้าวัดฟังธรรม ไปสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตรงนี้จะช่วยได้นะทุกคนค่ะ ระวังนะคะ การบางทีนะคะ การอยู่คนเดียวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ก็ออก ออกไปสู่สังคมบ้าง <laughs> ออกไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงบ้างนะคะ ตรงนี้นะ เพราะบางคนบางท่านนะคะ แบบอยู่คนเดียวเราก็อาจจะเศร้านะคะ อาจจะแบบ อืม มีแต่อารมณ์ด้านลบอะทุกคนนะคะ ตรงนี้ อานะคะ อืม แปดถ้วยตรงนี้นะคะ แปดถ้วยนี้นะ แม่หมอบอกเลยนะคะว่านะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางอ่ะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังอีกคือนะคะ นะ ถ้าคุณ นะคะ บางคนบางท่านถ้ามีแผนที่จะแบบ หนึ่ง การ รักษาตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรือมีแผนที่จะ ขยับขยายตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ตรงนี้นะ ก็ขอให้คุณนะอย่ายอมแพ้นะคะ ขอให้คุณอย่าล้มเลิกง่ายๆ ขอให้คุณอย่ายอมแพ้นะคะ ตรงนี้ อานะเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้านี้นะคะบอกเลยว่านะบางคนบางท่านนะคะช่วงนี้นะ ระวังนะคะเรื่องปัญหาทางจิตใจนะคะนะบางคนบางท่านคือแบบเศร้านะคะพลังงานแบบพลังงานลบอะทุกคนนะระวังนะคะเรื่องแบบเนี้ยมันจะไปกระทบกับหน้าที่การงานของคุณนะคะระวังเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนเปลี่ยนสายงานนะคะช่วงนี้นะให้ระวังให้ดีนะคะบางคนบางท่านนะอาจจะแบบ นะคะอย่างที่เห็นนะคะทุกคนนะอย่างที่เราเห็นแบบถ้าเราเอาอารมณ์ด้านลบหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะเข้ามาปนกับเรื่องหน้าที่การงานแม่หมอว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือแบบคุณจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะตรงนี้นะคุณจะทำงานได้แบบบางคนบางท่านอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องหน้าที่การงานนะทำงานพลาดนะระวังให้ดีระวังเรื่องนี้เอาไว้ ฮะนะคะห้าดาบ อืม ห้าดาบนี้นะคะนะ แม่หมอว่านะคะนะอ่าอาจจะมีคนที่แบบเขาต้องการเอาชนะคุณก็ได้ นะคะมีคนต้องการเอาชนะคุณในหน้าที่การงานนะคุณก็ระวังด้วยนะคะพยายามอย่าไปมีปากมีเสียงมีเรื่องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร นะคะตรงนี้พยายามแบบใช้สันติใช้เหตุและผล นะคะตรงนี้นะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องมีสติให้ดีนะคะนะอย่าเอาความรู้สึกมาปนกับเรื่องหน้าที่การงานบางคนบางท่านนะคะที่แม่หมอเห็นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนคุณคือ นะอาจจะมีคนที่เขาอยากเอาชนะคุณในเรื่องหน้าที่การงาน นะคะตรงนี้อ่ะอาจจะมีเกี่ยวกับการแข่งขัน นะมีการแข่งขันมีคนที่อยากจะเอาชนะคุณ นะคะอยากมาแย่งตำแหน่งแย่งอะไรของคุณนะคะตรงนี้ระวังให้ดีนะคะอย่าอย่าไปแบบ อย่าไปสนใจเขานะคะอย่าไปตามคำยุแยงนะ การยั่วยุของเขานะคะตรงนี้อืม ที่แม่หมอให้ระวังนะคะแล้วก็ขอให้คุณไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามนะตรงนี้นะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะ อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอให้คุณอะนะคะมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะตรงนี้มั่นใจในตัวเองแล้วก็นะอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะแล้วก็ ช่วงเนี้ยทำอะไรอ่ะก็อย่าอย่าพยายามที่จะใช้อารมณ์นะคะตรงนี้นะอย่าพยายามที่จะใช้อารมณ์หรือถ้ามีอารมณ์ด้านลบนะคะก็พยายามที่อย่าเอามาปนกับเรื่องหน้าที่การงานนะพยายามแยกแยะอารมณ์ให้ได้นะคะจะได้ไม่ทำงานพลาดนะตรงนี้ หานะคะตรงนี้โอ้จริงด้วยนะ นะคะ ห้าไม้เท้านะห้าดาบห้าไม้เท้าเลยนะระวังให้ดีนะคะตรงนี้นะระวังจะมีคน ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามายุแยงตะแคงรั่วคุณก็ได้นะคะ บางทีนะแบบ ถ้าเราทำงานเป็นกลุ่มทำงานกับคนหลายคนนะคะ บางทีมันก็อาจจะมีช่วงที่ความคิดทัศนคติที่มันไม่ตรงกัน แล้วก็แบบคุยกันปรับความคิดกันนะคะ แต่ระวังว่าอย่าให้มันแบบ บานปลายนะคะ เป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง นะคะ ตรงนี้อ่าและช่วงนี้อาจจะมีคนที่เขานินทาว่าร้ายคุณด้วยนะคะ พยายามที่จะมายั่วยุคุณนะ ให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างพลาด นะคะ มาเลื่อน มาเลื่อนเก้าอี้คุณอะทุกคนนะคะ ตรงนี้นะทำอะไรก็อย่าใช้อารมณ์นะทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ นะคะ ตรงนี้ อ่าเจอเจวิล ลัคนาราศีมังกรโอ้นะคะ ทุกคนนะ หนึ่งถ้วย โอ้นะคะห้าถ้วยนะ อืม นะคะ ตรงนี้โอ้ อ่าเจอเดวิลนี้นะคะ ช่วงนี้ระวังให้ดี ระวังเรื่องของคนที่เขาเข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณ นะคะ ระวังนะคะหนึ่งนะ ถ้ามีใครเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณในช่วงนี้ฮะดูให้ดีๆว่าคนคนนี้มีเจ้าของหรือยังฮะดูให้ดีๆว่าคนคนนี้เขาเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรไหมนะคะ เขาเป็นคนยังไงนะ เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เข้ามาหลอกเข้ามาลวงคุณหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีๆเหมือนกัน นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราชอบเขาแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาดีหรืออะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบตกลงคบหากับเขาเลยนะคะ ให้เวลานะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการดูคนแต่ละคนที่เข้าหาคุณ นะคะ ทุกคนอ่ะ นะคะ เพราะว่าแบบมันมี The Devil ขึ้นมานะ ระวังโดนคนหลอก โดนคนลวงนะคะ โดนคนเจ้าชู้ คนเข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณ นะคะ ตรงนี้อ่ะ แล้วก็มีนะ เห็นไหมนะคะ ทุกคนมี อืม เจอ Hermit กับห้าถ้วยอะนะคะ ระวังนะ แม่หมอว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณแบบเก็บตัวเงียบนะคะ ไม่ออกสังคมนะคะ ก็พยายามนะ ไปอยู่กับคนที่คุณไว้ใจ อยู่กับคนที่คุณเชื่อใจนะ เพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตามอะ ครอบครัวนะคะ คนที่คุณสนิทนะ พยายามคุย มีปัญหาก็คุยปรึกษากับเขาเอาไว้นะคะ ตรงนี้ นะ บางคนบางท่านคือช่วงนี้แบบ เครียดนะคะ มีอารมณ์ด้านลบเยอะมากนะ ตรงนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือท่านอยากจะเตือนคุณนะคะ มีใครที่คุณไว้ใจคุณก็โทรไปปรึกษาเขานะคะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางก็ระวังเกี่ยวกับการเดินทางทางน้ำนะคะ แล้วก็ ระวัง นะ อย่าประมาทนะคะนะ จะทำอะไรก็ตามอะนะ จะทำอะไรก็ตามก็ อย่าประมาทกับสถานการณ์ทุกอย่างนะคะ ตรงนี้นะ นะ บางคนบางท่านนะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเที่ยวไปขึ้นเรือไปพายเรืออย่างเงี้ย ก็ใส่เสื้อชูชีพอะไรอย่างงี้ไว้ด้วยนะคะ นี่คือการไม่ประมาท นะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะ แม่หมอบอกเลยระวังเรื่องของการมีคนมายั่วยุ ยุแยงตะแคงรั่ว นะคะ ตรงนี้อ่าระวังให้ดีอย่าเอาอย่าไป อย่าไปหลงกับการยั่วยุของเขา นะคะ พยายามปรับจูนอารมณ์ของตัวเองให้ดีให้ได้นะคะ ตรงนี้นะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณเอาไว้นะคะ ตรงนี้อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดนะ ทุกคนนะคะโอ้นะ ระวังนะคะ ระวัง สามารถมอบพลังงานบวกนะ ฮีลจิตใจให้คุณได้นะคะ หรือไม่แบบ ช่วย support จิตใจคุณได้นะทุกคนนะช่วยให้คุณแบบ อ่ะอย่างน้อยก็มีแนวทางนะคะ อย่างน้อยก็เหมือนได้ได้การเตือนสติอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน นะคะ หมอเจี๊ยบก็หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าสิบห้า Tarot ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ